GrowthTogether โตไปด้วยกัน พาไปพบกับแรงบันดาลใจดีๆ จากคุณฝ้าย เจ้าของคอร์สออนไลน์ 168
168 Online Project เนี้ยค่ะ เราสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยทำเองได้ในมือถือของตัวเองเลย โดยที่ไม่ต้องแบบไปจ้างคนทำให้ยุ่งยากเลยอะค่ะ
อดีตพนักงานประจำ รายได้ไม่ตอบโจทย์ ลาออกมาขายออนไลน์ สั่งสมประสบการณ์กว่า 7 ปี ส่งต่อความรู้ด้วยคอร์ส 168 บาท การันตีรายได้คนที่มาเรียนขั้นต่ำ 500 บาทต่อวัน
300 500 บาทเนี่ยเริ่มต้นนะคะ เพราะว่ารุ่นก่อนๆเนี้ยนะคะสามารถสร้างรายได้นะคะ ต่อเดือนนะคะ ได้หลักแสนบางคนเป็นหลักล้านแล้วนะคะ
เสาร์ที่ 17 กรกฎาคม 2564 เวลา 9:10 น.ห้ามพลาด